สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้าเวียนจะพาทุกคนมาทำแพทเทิร์นเสื้อคอตลบแขนในตัวนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เราจะมาดูขั้นตอนทำแขนในตัวนะคะ แล้วก็มาแต่งคอค่ะ เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อที่ไม่ได้ติดซิปหลัง แล้วก็ไม่ได้ทำหยดน้ำตรงคอนะคะทุกคน เพราะมันเป็นเสื้อคอตลบค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหารอบคอให้ได้อย่างน้อย ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ รวมทั้งคอหน้าคอหลังนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ป้าเวียนบรรยายไปซะเนิ่นนาน ป้าเวียนลืมเปิด ไมค์ค่ะ ฉะนั้นเรามาเริ่มใหม่นะคะ ขั้นตอน ที่เราจะทำเสื้อแขนในตัวนะคะ อันดับแรกเราจะทำแม่แบบออกมาก่อนนะคะ พอเราได้แม่แบบออกมาแล้ว เราจะเริ่มวัดตั้งแต่ปุ่มไหล่นะคะ แล้วก็ตรงปุ่ม หัวแขน เราจะวัดขึ้นหนึ่งเซนค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของป้าเวียนเองนะคะ บางบางหลักสูตรก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ป้าเวียนทำของป้าเวียนเองค่ะ ก็เลยจะมา แชร์ความรู้ให้ทุกคนได้ ชมนะคะ ผิดถูกยังไงก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ ป้าเวียนก็จะวัดขึ้นตรงปุ่มไหล่ตรงนี้ค่ะ ตรงปุ่มหัวแขนตรงนี้ค่ะ ขึ้นมาหนึ่งเซนแล้วเราก็ ขีด ขีดตรงไปเลยนะคะ นี้ป้าเวียนขีดไปแล้วเมื่อกี้ป้าเวียนลืมเปิดไมค์ค่ะทุกคน ทีนี้เรามาหาแขนยาวค่ะ เราจะมาวัดตรงปุ่มหัวแขนตรงนี้นะคะ ให้ได้ความยาวของแขนเสื้อค่ะ อันนี้ป้าเวียนวัดไว้แล้วนะคะ เพราะว่าป้าเวียนต้องการสามสิบเจ็ดเซนค่ะ พอเราขีดตรงมาแล้ว ทีนี้เราจะมาหารอบคอก่อนค่ะ เสื้อตัวนี้จะไม่ได้ติดซิป หรือว่าจะไม่ได้ทำหยดน้ำนะคะ เพราะว่าเป็นเสื้อคอตลบค่ะ จะใช้สวมหัวเลยนะคะ เราก็จะใช้คอกว้าง อย่างน้อย รอบคอจะต้องได้ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะทุกคน เพราะว่าจะอาศัยสวมหัวลงมาได้นะคะ วัดเข้ามาห้าเซนนะคะ แล้วก็ วัดคอลึกลงมาสี่เซนค่ะ แล้วเราก็แต่งคอนะคะ อันนี้ป้าเวียนแต่งไว้แล้วนะคะ อันนี้เป็นคอหน้าค่ะ ส่วนคอหลังเราจะ ขีดให้เป็นเส้นขนานแบบนี้นะคะ ขึ้นมาก่อน แล้วเราก็วัดลงมา เซนครึ่งค่ะ เซนครึ่งเราก็ แต่งให้ให้โค้งสวยแบบนี้นะคะ เพราะว่าเสื้อเสื้อแขนในตัวนี้เราจะใช้ชิ้นหน้าชิ้นหลัง เป็นแผ่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เราจะมาเช็คดูรอบคอนะคะ รวมทั้งคอหน้าคอหลังเลยค่ะ อันนี้ป้าเวียนจะวัดดูนะคะ สี่นิ้วสามกระเบียด คอหลังก็จะได้ประมาณสี่นิ้วสามกระเบียดนะคะ เท่ากับได้สิบสองนิ้ว คูณสองค่ะ คูณสองก็เท่ากับยี่สิบสี่นิ้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราชอบหลวมอีกนิดนึงเราก็จะให้ได้ยี่สิบห้านิ้วก็ได้นะคะทุกคน ทีนี้เราจะมาหา ตรงที่ ทำแขน เลยในตัวนะคะ อันนี้เป็นรอบอกที่เราต้องการแล้วนะคะ ให้เราตั้งฉากแบบนี้ค่ะ ให้ได้สี่สิบห้าองศานะคะ แล้วเราก็วัดลงมาแล้วแต่คนชอบว่าจะให้จะให้โค้งมากโค้งน้อยนะคะ ตรงที่ใต้รักแร้นะคะ จะให้ประมาณสามเซนก็ได้ หรือว่าสี่เซนหรือว่าสี่เซนครึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามความชอบค่ะ สำหรับป้าเวียนป้าเวียนจะใช้ประมาณสามเซนครึ่งนะคะ จากนั้นเราก็มาวาดโค้งให้สวยค่ะ จะใช้ดินสอก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ตายตัวนะคะทุกคน มันอยู่ที่เราต้องการแบบไหนค่ะ แต่งโค้งให้สวยก็แล้วกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเอา ถ้าหากว่าเราเอาเล็กเกินไป มัน จะทำให้ เรายกแขนลำบากนะคะ มันจะรั้งนะคะ จากนั้นเราก็วัด ปลายแขนเข้าไปสองเส้นค่ะ ปรับปลายแขนนะคะ อันนี้ไม่เอานะคะ เราจะวัดเอาชายเสื้อออกสองเส้นค่ะ เส้นนี้ไม่เอานะคะ ทีนี้เราจะมาปรับชายชิ้นหน้ากับชิ้นหลังค่ะ เราจะวัดขึ้นหนึ่งเส้นนะคะ ส่วนกลางหน้าเราจะวัดลงหนึ่งเส้นค่ะ เราจะปรับชายแบบนี้ ให้ออกโค้งๆหน่อยนะคะ นี่คือ ชายชิ้นหน้าค่ะ ส่วนชายชิ้นหลัง เราจะเอาเสมอ เส้นที่ความยาวเลยนะคะ เพราะว่าชิ้นหลังจะสั้นขึ้นมาหน่อยนึง หลัง อันนี้หน้านะคะ จากนั้นเราก็มาตัดเลยค่ะ แพทเทิร์นชิ้นเดียวเท่ากับได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ อันนี้จะเป็นคอหน้าค่ะ ตรงนี้จะเป็นคอหลังนะคะ ทีนี้เราจะมาทำปก ซึ่งเป็นคอตลบนั่นเองค่ะ เราจะวัดขึ้นมาประมาณ สามนิ้วนะคะ รอบคอ ยี่สิบสี่ นิ้ว หารสอง เท่ากับ สิบสอง นิ้วค่ะ สิบสอง นิ้ว ทีนี้เราจะมาทบครึ่งนะคะ แล้วก็ทบอีกทีหนึ่งค่ะ ให้เป็นสี่ล็อกแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาตัดแยกค่ะ เวียนมีกระดาษสีเดียวนะคะทุกคน เราจะแยกไม่เยอะค่ะ แยกแค่ครึ่งเซน ทีนี้เราก็จะตัดออกค่ะ เราจะออกแค่ครึ่งเซนเองนะคะ ตรงนี้เป็นด้านที่เราจะเอาเข้ากับคอเสื้อค่ะ ตรงนี้เป็นฐานคอค่ะ ด้านที่แยกนี้เราจะเอาไว้เป็นตลบแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ตลบเยอะนะคะ ตรงนี้จะเป็นสันทบนะคะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ทำเสื้อแขนในตัวแล้วก็คอตลบนะคะ การทำแพทเทิร์นของแต่ละของเสื้อแต่ละตัวจะไม่ตายตัวค่ะ เพราะว่าสรีระร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับเสื้อตัวนี้ป้าเวียนสร้างแพทเทิร์นมานี่ เจ้าของเสื้อจะเป็นคนรูปร่างท้วมค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องโค้งตรงอกนี้ให้มากหน่อยนะคะ จะได้ใส่สบายตัวค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ ป้าเวียนไม่ใช่ครูสอนตัดเย็บเสื้อผ้านะคะทุกคน ป้าเวียนเป็นช่างเย็บผ้าค่ะ ผิดพลาดประการใดป้าเวียนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับครูบาอาจารย์ที่ท่านได้เข้ามาชม มีอะไรจะแนะนำป้าเวียนก็แนะนำได้นะคะ จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ